สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ สามสิบสี่ หนี ดาราชีเต็มไปด้วยความโกรธเธอไม่คิดว่าผู้บุกรุกจะปลอมตัวเป็นพวกพ้องของเธอ เธอยังถูผมเปียของเขาทำให้เธอโกรธมากขึ้นไปอีก ไม่ปราณี ดังก้อง เธอ teleport ขึ้นไปในอากาศเหนือหลัวเฟิง มองดู บี เอฟ เอ ตัวปลอมอย่างเย็นชา เธอชี้นิ้วมาที่เขาโดยไม่พูดอะไร แสงสีม่วงพุ่งไปที่โมชาทันทีหลัวเฟิงรู้ดีว่าสิ่งต่างๆไม่ดี บัดซบฉันถูกค้นพบแล้ว เขา teleport ทันทีอย่างไรก็ตามความเร็วของแสงสีม่วงนั้นเร็วมากอย่างไม่น่าเชื่อ มันยิงทะลุร่างกายของเขาและความหนาวเย็นที่น่าสะพรึงกลัวได้แทงทะลุร่างกายของเขา เกือบจะเหมือนกับว่าจิตสำนึกของเขาหยุดนิ่ง มันช่วยไม่ได้พลังของลำแสงนี้ต่อต้านวิญญาณแต่มันไม่มีประโยชน์อะไรกับร่างกายของโมชาซึ่งต้านทานการโจมตีของวิญญาณ สู้ เขาหายตัวไป จุดจุดจุด อะไรเธอไม่อยากเชื่อเลยเธอใช้กำลังเต็มที่เพื่อแช่แข็งวิญญาณของศัตรู แต่เขาก็ยังหนีรอดเธอหลับตาและสัมผัสถึงการเชื่อมต่อกับระลอกคลื่นอวกาศ อย่างไรก็ตามการเคลื่อนย้ายของหลัวเฟิงนั้นอยู่ไกลเกินไปเกินพื้นที่ของเธอ ดาราที่อย่าทำผิดพลาดอีกปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน เสียงที่ดังก้องอยู่ในใจของเธอ ท่านผู้นำเขาขโมยกระดานเหล็กสีดำไป ฉันรู้ ครับท่านหัวหน้า เธอพยักหน้าแต่เธอก็ยังไม่คิดว่าขโมยจะหนีไปได้ ขณะที่เธอ teleport อัศวินสองคนที่น่าสะพรึงกลัวก็สัมผัสได้ แม้ว่าเธอจะปล่อยให้ขโมยหนีไปได้ แต่ด้วยอัศวินทั้งสอง ใครก็ตามในพวกมันสามารถตามเขาได้อย่างง่ายดาย สู้ โมชาปรากฏตัวในพื้นที่ห่างไกลก่อนที่จะหายตัวไปอีกครั้ง สู้ เขาปรากฏตัวขึ้นในอากาศเหนือทวีปก่อนที่จะหายตัวไปอีกครั้ง สู้ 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 เคลื่อนย้ายอย่างบ้าคลั่งทุกๆครั้งที่ห่างออกไปหนึ่งปีแสงในขณะที่เขาไม่สนใจเกี่ยวกับอันตราย และเพียงแค่หนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในอากาศเหนือทวีปเงาสีเขียวอันทรงพลังยืนอยู่ในอวกาศดวงตาของเขายิ้ม เขารู้แค่วิธีเคลื่อนย้ายวัตถุเมื่อเทียบกับการเข้าใจกฎอวกาศทั้งหมด เขาเริ่มสัมผัสได้ถึงระลอกคลื่นทั้งหมด หาจุดที่มีระลอกคลื่น teleport ได้อย่างง่ายดาย ที่นั่น เขากระพริบและเริ่มล่า ครั้งหนึ่งที่เข้าใจการเคลื่อนย้ายวัตถุ ระยะทางทั้งหมดจะใกล้เคียงกันมันเป็นภาพสะท้อนขององค์การเข้าใจกฎอวกาศ ติดต่อกับระลอกคลื่นอวกาศและการเคลื่อนย้ายผ่านระลอกคลื่นไปยังที่ห่างไกล การ teleport อย่างเข้าใจจะช่วยให้เรารับรู้ได้ไกลถึงหนึ่งปีแสงในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง สัมผัสได้ในทุกทิศทางดังนั้นเมื่อหลัวเฟิงหนีไป ดาราชิไม่มีทางเดาได้เลยว่าเขา teleport ไปที่ไหน อัศวินนั้นแตกต่างกัน เมื่อเข้าใจกฎอวกาศแล้วการเคลื่อนย้ายของอัศวินก็มีพลังมากขึ้น พวกมันสามารถ teleport ได้อย่างง่ายดายกว่า หนึ่งพัน ปีแสง สัมผัสได้ในทุกทิศทาง สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้กว่า สิบ ปีแสง โชคดีที่หลัวเฟิงทำการ teleport อย่างต่อเนื่อง เปลี่ยนทิศทางของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า อัศวินต้องใช้ความพยายามพอสมควรในการจับเขา หู โมชาปรากฏตัวเหนือเทือกเขามือและเท้าของเขาร่อนลง สู้ เขาหายไปอีกครั้ง เงาสีเขียวปรากฏขึ้นก่อนที่จะหายวับไปอีกครั้ง คนหนึ่งกำลังหนีอีกคนกำลังไล่ตาม คนคนนี้ไม่หยุดจริงๆ เงาสีเขียวไล่ตามเป็นเวลาสิบวินาทีก่อนที่เขาจะหมดความอดทน ขณะที่พวกมัน teleport สิบครั้งต่อวินาที และเดิมทีเขาต้องการจับผู้บุกรุกคนนี้อย่างง่ายดาย ตอนนี้มันยากกว่ามากเขาสามารถเคลื่อนย้ายได้หลังจากที่เขาตรวจพบว่าหลัวเฟิงอยู่ที่ไหน ทันทีที่เขายืนยันเขาก็วับแต่ช่วงเวลานั้นเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วที่หลัวเฟิงจะหนีไป ฉันคงต้องใช้พลังงานแล้วล่ะ เขายืนอยู่ในอวกาศล้อมรอบด้วยภูเขาสีดำเล็กๆมีเรือหลายลำหลงเหลืออยู่ท่ามกลางภูเขา นี่เป็นหนึ่งในพื้นที่อันตรายในภูมิภาคดอกไม้สีดำ เขาปลดปล่อยการเคลื่อนไหวของเขา ดังก้อง แสงสีเขียวที่เจิดจ้าพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา เขาก็กลายเป็นดวงดาวในทันทียิงแสงไปทุกทิศทุกทาง เขาปล่อยพลังงานอันทรงพลังเพื่อรบกวนระลอกคลื่นอวกาศ ด้วยความแข็งแกร่งของอัศวินเขาสามารถควบคุมกฎอวกาศทั้งหมด ทำให้เขาผนึกและทำลายระลอกคลื่นอวกาศได้อย่างง่ายดาย ผลกระทบต่อระลอกคลื่นก็ทำได้ง่ายพอสมควร แต่ต้องอยู่ภายในพื้นที่ที่กำหนด เขาได้เผาผลาญพลังงานที่ไม่มีวันตายบางส่วนของเขา และความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เวงอ แทบจะเหมือนดึงเชือกกระเพื่อมไปทั่ว อัศวินใช้กำลังเต็มที่เพื่อทำลายระลอกคลื่นของอวกาศ แผ่ขยายออกไปเป็นเวลาสิบปีแสง ปีแสงเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ท่ามกลางสายหอมอก โมชากำลังจะ teleport เมื่อเขาหันหลังและถอนหายใจ เขารู้สึกได้ชัดเจนว่าคลื่นอวกาศได้รับผลกระทบ ถึงแม้ว่าพวกมันจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว สำหรับตอนนี้เขาไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ดังก้อง แรงกดดันอันทรงพลังแผ่ขยายไปทั่วพื้นที่ บริเวณโดยรอบก็มีพื้นที่ล็อกไว้เช่นกัน ผนึกอันทรงพลังทำให้หลัวเฟิงไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เกือบจะเหมือนกับการผูกมัดทั้งหมด สวัสดีอัศวิน โมชากล่าว กลับไปร่างเดิมเถอะฉันไม่ชอบฆ่าคนในตระกูลของตัวเอง เสียงนั้นดังขึ้นเมื่อเงาสีเขียวปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา เขาสูงพอๆกับโดคุสตัวอื่นแต่แรงกดดันของเขาแข็งแกร่งกว่ามาก พลังใจและความแข็งแกร่งที่เขามอบให้ทำให้หลัวเฟิงตกใจ ในเมื่อเจ้าต้องการจะฆ่าข้าทำไมถึงสั่งให้ข้าทำ หลัวเฟิงมองไปที่อัศวินที่อยู่ข้างหน้าเขา อัศวินสีเขียวมองมาที่เขาในฐานะที่เป็นเผ่าโมชาคุณไม่กลัวการควบคุมวิญญาณ ใช่ หลัวเฟิงพยักหน้า เผ่าโมชาไม่มีวิญญาณมันไม่สามารถควบคุมได้นี่คือความแตกต่างของรูปแบบชีวิตนั่นเอง โมชาอัจฉริยะ อัศวินมองมาที่เขา เจ้าแห่ง sector สิ่งที่ฉันอยากรู้คือจากวิธีที่คุณทำการ teleport แต่เธอยังคงทำอะไรที่ไร้ประโยชน์ บังคับให้ฉันเผาร่างอมตะของฉัน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เธอควรจะรู้ว่าการทำเช่นนั้นจะทำให้ฉันเดือดดาล รู้ว่าไม่มีทางหนีและทำให้อัศวินเดือดดาล ก็ไม่ฉลาดเลย ใช่ โมชายิ้ม ฆ่าฉันแล้วคุณจะรู้เหตุผล อย่าบอกนะว่าอัศวินปลดปล่อยพลังสังหารเผยให้เห็นความโกรธเขาโบกมือและส่งเสียงดังก้อง การตบแบบไม่มีรูปแบบทุบร่างของโมชาทำให้เขาล้มลงในทันทีแม้แต่วงแหวนและอุปกรณ์ต่างๆก็ถูกทำลายทั้งหมด ไม่มีอะไร แผ่นเหล็กสีดำนั่น มันหายไปแล้ว อัศวินมองไปรอบๆเขาได้ทำลายทุกอย่างและแม้แต่ในเศษชิ้นส่วน เขาก็ไม่พบอะไรเลย การแสดงออกของเขาเปลี่ยนไป ภายในดาวไอเฮลทั้งหมด โดคุสคนอื่นๆทั้งหมดไม่รู้ถึงความสำคัญของกระดานโลหะสีดำ ทว่าเขาและอัศวินสีม่วงคนอื่นๆเท่านั้นที่รู้ ฉันถูกล้อเล่น เขาโกรธ เขาต้องวางไว้ที่อื่นเมื่อเขา teleport จุดจุดจุดในพื้นที่อื่นของภูมิภาคดอกไม้สีดำ ห่างจากดาวนรกน้ำแข็งหลายพันปีแสง เรือที่มีชีวิตลอยอยู่ ภายในหลัวเฟิงยืนอยู่ในห้องควบคุมกวัดแกว่งหินในมือของเขายิ้ม เข้าใจแล้ว ในการรับคู่มือนิรนามนี้เขามีแผนมากมายมีเพียงแผนโมชาเท่านั้นที่มีแผน มากพอที่จะจัดการกับสถานการณ์ต่างๆแผนนี้ได้ทำให้พวกอัศวินต้องเผาผลาญพลังงานอมตะของเขา ตามแผนนี้ถ้าจะพบศพของโมชาให้นำกระดานและ teleport ออกไปทันที หลังจากนั้น teleport ซ้ำแล้วซ้ำอีก กระบวนการต้องรวดเร็ว เร็ว เร็ว ไม่ลังเล teleport ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้ว่าอัศวินต้องการจะฆ่าเขาเขาก็จะไม่ทนที่จะเผาผลาญพลังงานอมตะของเขาในทันที เมื่อเขาหมดความอดทนเขาจะทำเช่นนั้น อย่างไรก็ตาม ในความเป็นจริงภายในทิวเขาหลัวเฟิงจัดให้ทาสอยู่ในวงแหวนโลกที่นั่น ซ่อนตัวอยู่ภายในเมื่อโมชาเคลื่อนย้ายไปที่นั่นบนภูเขาเขาจะวางหินที่เหมือนวงแหวนโลกไว้ที่นั่นและเคลื่อนย้ายออกไป อัศวินสีเขียวจะไล่ล่าต่อไป โดยไม่รู้ว่าทาสได้เอาแหวนออกไปและเดินทางไปในจักรวาล หลังจากผ่านไปสิบวินาทีในจักรวาลอันมืดมิด พวกเขาก็มาถึงที่ไกลพอสมควรแล้ว ฉันมีของแล้วได้เวลาออกเดินทาง ครั้งนี้ฉันสูญเสียลิงและร่างของโมชาอย่างไรก็ตามมันจะต้องใช้พลังงานบางส่วนในการสืบพันธุ์เขา หลัวเฟิงถือหินและยิ้ม ทันใดนั้นพลังงานเย็นก็ปกคลุมพื้นที่ การแสดงออกของหลัวเฟิงเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป ปีศาจเสื้อคลุมสีม่วงสวยงามยืนอยู่ข้างหลังเขาลูโอเฟงตกตะลึงเขารู้ว่านี่คือใครมันคืออัศวินอีกคนของดาวไอเฮล อัศวินสีม่วง